มาถึงนักล่าฝันคนที่สามนะครับ เธอ คนนี้ ซ่า ซน และผมสั้นครับ วี สี่ นิวตี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
นั่งจ้ะ น้องนิวตี้นะครับน้องนิวตี้อาอาถามถึงความรู้สึกตอนแรกที่มาออดิชั่นหน่อยนะคะ ตอนนั้นเรามีความมั่นใจขนาดไหนว่าเออเราจะผ่านมาถึงในวันนี้ได้
ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรนะคะก็แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เออเราน่าจะทำได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้หวังมากแต่แต่พอทำมาเรื่อยๆแล้วก็แบบ เหมือนกับเชื่อในตัวเองมากขึ้นนะคะ
คิดว่าอะไรเป็นส่วนที่ทำให้กรรมการได้เลือกเราเรามีคุณคุณสมบัติพิเศษอะไรของเราที่ไปถูกตาถูกใจกรรมการเข้า
อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ในการร้องเพลงคือเป็นคนที่อย่างเงี้ย แบบ <laughs> เล่นตลอดเวลาแล้วแบบพอถึงเวลาร้องเพลงจริงก็แบบหยุด แล้วก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเห็นว่า สามารถมีมีวิญญาณอะไรสิงอยู่เวลาที่ร้องเพลงหรือเปล่า
เออ คือทุกอย่างออกมาจากข้างในจนหมดแล้วนะครับก็คิดว่าเราทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้วนะครับคิดว่ากรรมการคงจะต้องเห็นแน่นอน
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
และมันก็เป็นความจริงนะครับในที่สุดกรรมการก็ได้เห็นเห็นความสามารถเห็นความน่ารักของนิวตี้วันนี้นิวตี้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับวันนี้ อะไรจะเป็น จะให้คนดูได้พิสูจน์อะไรว่าเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยด้วยด้วยศักดิ์ศรีแล้วก็ด้วยด้วยความฝันด้วยความตั้งใจจริงๆของเราจริงๆ
ก็พิสูจน์เดี๋ยวคอยดูแล้วกันค่ะ <laughs> คือนิวก็บอกไม่ได้เพราะบางคนก็จะรับรู้จากนิวได้ง่ายบางคนก็รับรู้ไม่ได้เลยอันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่คนมองนิวก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ทุกคนเชื่อว่านิวก็สามารถเป็นหนึ่งใน เอ เอฟ ได้
ครับถ้าเธอพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวเลยครับน้องนิวตี้นะครับ วี สี่ ครับ
นิวตี้นิธินันท์ ฉายเสถียรค่ะ วี สี่ จ้า คำว่านักล่าฝันเนี่ยก็คือเราต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วความฝันก็จะเป็นของเรา
โอ้ ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ ผิดและคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น ก็คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ เรา อาจจะแยกกัน อยู่ไม่นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันยังคู่ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ แม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้ ก็คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ Hey yeah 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 oh, ไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขคือหั ใจ เพียงแค่เราเข้าใจ กันเหนือคำอื่นใดในโลกนี้ No
วี สี่ นิวตี้ครับ โอ้โห ไปฟังคอมเมนต์เลยนะครับ เริ่มที่คุณไก่ครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับนิวตี้ครับ
สวัสดีค่ะ
นิวตี้เป็นคนที่ ดูเหมือนเด็กๆนะก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบสวยแบบสะสวยนะครับแต่ว่าเวลาร้องเพลงได้ดีแล้วเนี่ย ดูสวยมาก นะครับ เเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่นักร้องเนี่ยสังเกตไหมเวลาที่เราเขามีการร้องเพลงที่ดีหรือมีความสามารถคนนั้นจะดูดีขึ้นมาทันทีอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ วันนี้มีข้อผิดพลาดอยู่เยอะเหมือนกันในเรื่องของพิชในเรื่องของเสียงที่เพี้ยนอยู่นะครับในหลายๆท่อน แล้วก็เสียงต่ำอาจจะ เบาไปนิดนึงแต่ว่าโอเคพี่ว่าไม่เป็นไรตรงจุดนั้นนะครับเรื่องของการเพี้ยนเป็นธรรมดาของคอนเสิร์ตแต่ว่าเรา อาจจะไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่นะครับหลายๆคนในวันนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นรีบฝึกตรงนี้นะครับว่าเราปรับตัวให้ชินแล้วกลับไปฟังดูว่าอันไหนคือเพี้ยนที่พี่บอกว่าเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนเพราะถ้าเราฟังเป็นว่าเพี้ยนเราจะได้คราวหน้าเราจะได้จัดการกันกับปัญหานี้นะครับ แล้วก็ อยากจะรอฟังเพลงต่อๆไปของนิวตี้นะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ เชิญคุณเอกครับ
ครับ ส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่า นิวตี้อยู่กับตัวเองมากเกินไปหน่อยเหมือนอินร้อง เหมือนเหมือนกับจะส่งให้คนดูแต่ตาไม่ได้มองคนดูอินอยู่คนเดียวมันรู้สึก ไม่ถึงคนดูเท่าไหร่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ และอีกอันหนึ่งการ improvise ไอ้ยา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 อะไรของคุณนะคือน่าจะหาคำอื่นที่มันฟังแล้วมันเพราะกว่านี้หรือเปล่าบางทีนะฮะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราฟังปุ๊บผมฟังแล้วรู้สึกมันมันมันมีขำๆนิดๆเนี่ย นะถ้าเกิดครั้งหน้าลอง improvise ได้แต่หาคำอื่นหรือว่าเอื้อนแบบอื่นที่มัน ฟังแล้วมันดูลื่นหูกว่านี้หน่อยนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญคุณติ๊กครับ
สำสำหรับผมนะครับ คือผมเนี่ยมองข้าม ข้อบกพร่องที่ทางคุณไก่ มองเห็น ผมมองข้ามข้อบกพร่องที่คุณเอกมองเห็น เวลาผมหลับตานะฮะ ผมให้คะแนนเต็มสิบเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
คือคือคือหมายความว่า เวเวเวลาลืมตาดูนี่ก็มองเห็นภาพว่าเป็นเป็นแบบว่า นักร้องหน้าใหม่แต่ถ้าหลับตาแล้วก็ฟัง จะไม่รู้สึกนั้นเลยจะรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้เป็นนักร้องมืออาชีพอย่างแท้จริง นะฮะทั้ง ทั้งทั้งที่ขึ้นเวทีใหญ่เป็นครั้งแรกอันนี้ผม เอ่อเรียกว่ายอมรับในความสามารถครับ
ขอบครับโอ้กำลังใจมาเพียบเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
วีสี่ ครับ นิว